แล้วในส่วนของรู้จักพี่พลได้ยังไงคือแฟนซีอะค่ะเขา ไปลงเรียนคอร์สของ อาจารย์อาร์ต Art of Crypto ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก็เรียนเพราะว่าของแฟนนะคะจะเป็นสายคริปโตเคอเรนซีล้วนจ๋าเลยค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ไปเรียนกับอาจารย์อาร์ตปุ๊บแล้วก็เขาก็เหมือนกับไปตามอาจารย์เขาแหละ ก็เคยมีเรียกทางพี่พลไปสัมภาษณ์ใน YouTube เขาก็เลยแบบไปดูแล้วก็เลยมารู้จักพี่พลนะคะแล้วเราก็เลยปรึกษากันระหว่างนั้นน่ะมันเป็นความที่เราคุยกันด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าซีจะไปอยู่เวียดนามอะซีจะไปทำอะไร ก็เลยแบบปิ๊งไอเดียว่าเออหรือว่าเราจะมาลองแบบโรงเรียนตัวนี้ไหมซึ่ง มันเป็นเกี่ยวกับพวก forex อะค่ะ แฟนก็บอกว่าเออก็ลองไปเรียนพวก forex พวกนี้เพราะว่ามันเป็นคนละ skill กับที่เขามี คือเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ skill เดียวกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เก่งกันคนละอย่างไปเลยเขาก็ไปสายคริปโตเราก็มาสาย forex อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่ามาลงเรียนกับพี่พลแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะซีก็ไปดูใน YouTube พี่พลมาหลายคลิปมากเหมือนกันว่าเอ๊ะ เออเราจะเขาซีเป็นคนไม่ชอบเรียนหนังสืออะค่ะ คือ <laughs> คือก็เลยเออลองไปฟังก่อนว่ามันจะถูกจริตเราไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออก็พอได้นะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เทคนิคอลอย่างเดียวอะค่ะมันจะเป็นเรื่องของ อารมณ์จิตวิทยาแล้วก็ การแบบ ระเบียบวินัยการ control ตัวเองอะค่ะก็เลยคิดว่าเออมัน อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราเทรดไม่เก่งอะแต่ว่ามันก็ฝึกเราคือ อย่างน้อยๆเราก็เข้ามานั่งดูมานั่งแบบเหมือนเป็น routine ขับรถไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยก็เปิดคลิปพี่พลอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบมันกลายเป็น auto ไปเลยแล้วก็เออมันก็น่าจะลองดูก็ได้นะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเรื่องของ Facebook อะค่ะจะไม่ได้เข้าไปดูเลยเพราะว่า เซียเป็นมือใหม่จริงๆคือดูไม่ออก <laughs> คือดูไม่ออกก็เลยไปนั่งฟังซะส่วนใหญ่เพราะว่าตอนแรกอะก็คือจะไปหาความรู้เพิ่มแหละ คือตอนนั้นน่ะคือซีก็มีเทรดคริปโตบ้างแต่อย่าเรียกว่าเทรดเลยค่ะเรียกว่าเป็นพนันละกันว่าเอ้ยมันจะขึ้นไม่ขึ้นก็เอาเงินหยอดเข้าไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นสัก10x เออพอมันแบบว่ามันสวนทางอะก็เสียพอมันได้ก็เออเฮ้ยมันขึ้นแต่ว่ามันเป็นการแค่แบบเก็งๆเอากะกะเอาว่ามันจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยพอไปฟังคลิปพี่พลน่ะพี่พลก็จะมีศัพท์เทคนิคอลอะเออซึ่งซีก็เพิ่งมารู้ทีหลังนี่แหละว่าแบบอะ แต่ก่อน TPSL ซียังไม่รู้เลย อืมแล้วก็ไอ้คำพวกเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่รู้อะคุณอย่าไปหาทำนะอย่าไปลงอย่าไปเล่นนะเราก็โอ้โหก็เล่นมาหลายไม้เหมือนกันนะ อืมก็แบบอืมไม่ได้ละเรา เหมือนเราข้าม step ไปแล้วอะแล้วถ้ามันเพี้ยนอะมันจะผิดยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยมาเรียนโดยที่แบบ ไม่ได้ไปดูหน้าเพจ Facebook พี่พลเลยจะดูแค่ว่าตอนที่จะลงเรียนอะดูแค่ว่าอันเนี้ยคือมิจฉาชีพหรือเปล่ากลัวทักไปผิดคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะช่วงนี้มันแบบ เยอะ ค่ะ ทำไมถึงเลือกพี่พลเป็นอาจารย์จริงๆอะ หนึ่งเลยอะคือ ประเด็นแรกเลยคือเป็นเรื่องใกล้ตัวเลยว่าอะเคยเรียนกับแฟนเรียนกับอาจารย์อาร์ตอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ของอาจารย์อีกทีอะมันก็แบบเออมันก็น่าเชื่อถือแล้วอะ อะแล้วพอฟังคลิปของพี่พลอย่างเงี้ยค่ะใน YouTube อะก็จะมี reference ว่าอะมีคนนี้มาคือ มันดูแบบมันดู real อะค่ะ มันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราไปล็อบบี้มาเตรียมมาให้คุย แล้วก็แบบเอ้ย มันแบบมันดีอย่างนั้นนะเออแบบมันได้นะแบบมัน บางทีคนดูเขาก็จะ feel ได้เหมือนกันนะคะว่าเออมันอันนี้มันปลอมอันนี้มันแบบของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมั่นใจ มีปัญหาอะไรตอนนั้น ก็ด้วยความที่เทรดไม่เป็นนะคะแล้วก็ใช้แบบอารมณ์เลยว่าแบบมันน่าจะขึ้นคือเราก็ดู BTC เป็นหลักแล้วเราก็จะดูเหรียญเอาคอยพวกแบบเหรียญมีมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลามันสวิงขึ้นสวิงลงแบบมันก็ได้เงินเยอะเนาะ แล้วเราก็เออแบบเอ้ย BTC ขึ้นละเดี๋ยวตัวอื่นก็ตามแต่บังเอิญเราไปเล่นเหรียญอะไรไม่รู้มันสวน แล้วด้วยความเป็นคริปโตเคอเรนซีอะค่ะ มันแบบมันขึ้นสุดลงสุดจริงๆก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ละก็คือ ต้องยอมรับความจริงแล้วว่าเราไม่มี knowledge อะไรเลยอะค่ะอืมเราควรจะต้องหยุดแล้วก็มันมีช็อตหนึ่งที่พอร์ตมันแตกด้วยเพราะว่ามันด้วยความที่เราเล่นเหรียญมีมอะค่ะเราสายซิ่งอะ พอมันไปแล้วมันก็ไปยาวเลย แล้วก็แตกเลยค่ะนั่นคือประสบการณ์แล้วอืมต้องเรียนแล้วนะไม่ได้แล้ว ค่ะ Win rate ก็80ถึง85 up อะค่ะที่มันเป็น90อะคือซีไม่ค่อยอยากจะนับเพราะว่าเทรดน้อย มันก็แบบเออมันอาจจะพลาดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบก่อนหลังในการเทรดเนี่ยมันโหแน่นอนอยู่แล้วคนมีหลักการกับคนไม่มีหลักการอะ เพียงแต่ว่าไอ้ตรงหลักการตรงเนี้ยเราอาจจะต้องฝึก คือ เราอาจจะต้องฝึกมากกว่าคนอื่นๆที่เขาอะมีพื้นฐานมาแล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่ามันอาจจะยากสำหรับซีในช่วงแรกแต่มันเหมือนมันมีเส้นให้เดินแล้วอะค่ะ อันนั้นน่ะคือคีย์สำคัญว่าเราสุดท้ายแล้วเราอะจะแบบเออเรียนรู้กับมันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่าดีมากๆแล้วก็ ก่อนเรียนหลังเรียนเนี่ย นอกจากเรื่องของ มีหลักการในการเทรดแล้วอะเราก็จะได้เพื่อนใหม่ ที่เขาอะ เทรดให้เราโดยเฉพาะหัวหน้าห้องก็ขอ reference พี่ตู่เนาะ คือพี่ตู่เนี่ยเขาเทรดปุ๊บเขาก็จะส่งมา ดูแล้วก็เอ๊ะทำไมแบบเข้าตรงนี้นะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบมาส่งแบบข้อมูลเอ้ยมัน back to the mean แล้วนะ เตรียมตัวนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เออมันก็จะมีความแบบร้อนรนแล้วแบบต้องรีบเปิดคอมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนก็จะมีคนช่วยกระตุ้นกันดูต่อให้ตัวเองอ่ะจะไม่ได้เทรดนะตอนนั้นอาจจะไม่สะดวกแต่มันก็จะอดไม่ได้ที่หยิบขึ้นมาแบบเฮ้ยพี่ตู่เขาบอกว่ามัน back to the mean แล้วยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะได้สังคมน่ารักน่ารักตรงเนี้ยเพิ่มเติมมาจากความรู้ที่เราได้ด้วยอะค่ะ ระบบ coaching ถ้าเป็นการเรียน ถ้าเท่าที่ซีเคยฟังจากที่แฟนเรียนอะนะคะ อย่างเขาก็เคยมีเรียนกับโค้ชท่านอื่นๆอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการสอนในเชิงทฤษฎี ปกติซึ่งทุกที่น่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทางเนี้ยเป็นแบบเป็น key เลยอะที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆแล้วแตกต่างอะก็คือเรื่องของการทำการบ้าน แล้วก็ตรวจการบ้าน ซึ่งตรงเนี้ยมันสำคัญมากเลย เพราะ มันไม่มีคนการที่มันเราเคยไปเห็นก่อนหน้านี้มันจะไม่มีคนมาชี้นำเราว่าเราอะไปพลาดตรงไหนอย่างไรเพราะว่าเราก็จะเรียนรวมๆกันพร้อมกันกับเพื่อนๆแล้วก็เป็นทฤษฎีขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราอะได้ประเมินตัวเองจริงๆโดยที่เหมือนเราเขียนหนังสืออะเหมือนเราเขียนผิดแล้วมีคนจับมือเราว่าเฮ้ยต้องเขียนแบบนี้สิถึงจะถูกต้องอะค่ะ ส่วนที่เหลือเราจะไปคัดลายมือให้มันสวยกว่าเดิมแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของตัวเราแล้วว่าเราจะแบบ พัฒนามันได้มากน้อยขนาดไหนอะค่ะ ปัญหาหลักคืออะไร น่าจะเป็นปัญหาเรื่องตาค่ะ เพราะว่ามองไม่อะไรไม่ออกเลย แบบ คือ มองอะไรไม่ออกเลยแบบอย่างเวลาดูการบ้านของเพื่อนตอนที่พี่พลส่งคลิปมาอย่างเงี้ยค่ะแบบเนี่ยดูสิไม่เห็นนะคะ ไม่เห็น <laughs> ไม่เข้าใจ ดูไม่ออก ก็เลยแบบมันเป็นปัญหาอุปสรรคมากจริงๆแบบเราไม่เห็นนะคะ แต่พอมาเรียนก็ลูกตาก็จะเริ่มดีขึ้นว่าเฮ้ยเห็นเป็น pullback เห็นว่าเอ้ยมันเป็น W ไอ้ W เนี่ยซิก็มองอยู่สองสามอาทิตย์เหมือนกันนะคะกว่าจะเห็น W เพราะมองไม่เห็นแบบ W ยังไงหรอไอ้แค่ยึกยือยึกยือก็ได้เป็น W หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ได้ด้วยเหรอ แต่พอโอเคเราก็ดูมีเพื่อนๆเขาก็คุยกันอ๋อโอเคลูกตาแบบเริ่มเริ่มเห็นละว่าเออมันเป็น shape นี้ shape นี้อย่างเงี้ยค่ะอือหือ ก็ถ้าถามเรื่องของการเรียบเรียงเนื้อหาเนี่ย คือ ซีไม่มีประเด็นละกันตอบไม่ได้ว่าดีไม่ดีเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าที่ถูกต้องมันต้องเรียบเรียงแบบไหนอ่ะเรารู้แค่ว่าเออ มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบเนี้ยแต่ถามว่าโดยรวมอะซีโอเคนะว่าเออเราอาจจะเริ่มจากภาพรวมของตลาดนี้มันคืออะไร แล้วเราเริ่มแบบ แกะไปทีละอย่างอะเริ่มแบบเป็น pin bar เริ่มอะแล้วก็เริ่ม detail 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 อย่างเงี้ยค่ะซีว่าเออมันดีแล้วก็ พอในส่วนของ การ ดูวิดีโอเพื่อน อย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยดีมากๆมากถึงมากที่สุดดีจริงๆมันเป็นประสบการณ์ที่คนทำจริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนเราจริงๆอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นเราอ่ะตอนนั้นน่ะที่ไม่รู้อะค่ะแล้วมาทำอ่ะแล้วก็จะเหมือนที่ซีแจ้งไปก่อนคำถามก่อนหน้านี้ว่าเอ้ยมันเหมือนมีคนถามแทนเราอะค่ะว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ เออ แล้วมันก็มีแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าบางทีอะค่ะด้วยเนื้อหาที่มันเยอะๆซึ่งมันอาจจะน่าเบื่อ แต่เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของที่จำเป็น ต้องรู้แต่มันน่าเบื่อค่ะแล้วสักพักมันก็จะเมาหมัดนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอเราเอาทฤษฎีมาใช้จริงอะแล้วการเลือกใช้ ในแต่ละ timing อะค่ะอันนั้นอะคือสิ่งที่สำคัญมากจริงๆแล้วก็มันอาจจะไม่มีใครมาบอก detail ขนาดนี้อะค่ะในแต่ละคลิปวิดีโอที่เป็นการบ้านเพื่อน แล้วก็เรื่องการที่ใช้กุศโลบายในการให้ทำการบ้านเยอะๆ อันนั้นน่ะคือซีเห็นในคลิปวิดีโอของพี่พลก่อนที่มาลงเรียนแล้วว่านักเรียนพี่พลน่ะ ต้องทำการบ้านเยอะมากคือขู่ไว้เลย แต่ว่าเราก็ต้องใจเด็ดไม่เป็นไรเราว่าเราทำได้ แล้วสุดท้ายก็คือทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าเรารู้ว่า สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในนั้นมันคืออะไรอะค่ะ มันคือหัวใจของการเป็นเทรดเดอร์เลยคือเราต้องฝึก อันเนี้ยคือแบบชื่นชมโปรแกรมเนี้ยคอร์สเนี้ยจริงๆแล้วก็การเคี่ยวเข็นโดนไม้เรียวอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ไปแบบเล่นสวนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโดนตีอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจได้ว่าก็จะได้รู้ว่าเอออย่าหาทำนะมันไม่ถูกต้องนะอย่างเงี้ยค่ะ คือดีมากๆจริงๆค่ะ ก็ถ้าถามซีซีว่าพอ พอแล้วก็ อันเนี้ยคือพูดในฐานะที่ซียังไม่ใช่เป็นคนเก่ง เหมือนเพื่อนๆที่อาจจะมีพื้นฐานมาบ้างตบๆให้มันเข้ารูปเข้ารอยหรือว่าเสริมเขาให้เก่งขึ้นไปอีกอันเนี้ยก็ ก็เขาก็อาจจะไปได้เร็วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบ advantage ของเขาแต่ส่วนเราอะเราไม่ได้เลย เราไม่เก่ง แล้วก็บวกกับการที่ว่าพี่พลอะ เคยสอนว่าเออคุณทำท่าเดิมๆอะ ร้อยครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งอะมันจะไม่เก่งได้ยังไง ใช่คือไม่จำเป็นต้องรู้ทุกทฤษฎีอะแต่ที่เอาท่านั้นให้เก่งไปเลยเพราะว่าเป็นคนเรียนไม่เก่งไม่ชอบเรียนหนังสืออยู่ละก็เอาท่าเดิมให้มันเก่งไปเลยทำไปกี่แบบกี่หมื่นกี่แสนครั้งอะเอาท่าเดิม เราได้ตังค์จบเอาขอแค่ได้ตังค์ท่าไม่ต้องสวยไม่ต้อง advance ไม่ต้องแบบโอ้โห มาทฤษฎีแบบ10ข้อรวมกันในไม้เดียวแบบ ไม่ใช่ทางเราอะค่ะเอาท่าเดียวให้เก่งไปเลยซีคิดว่าซีจะเลือกทางนี้ค่ะแล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆได้ตังค์แน่นอนเชื่อว่าได้ตังค์แน่นอนค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะใช้งานได้จริงเลย แล้วก็ คือแต่ว่ามันก็เป็น มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยอะว่าในแต่ละคลิปอะคุณ take note กับมันได้ขนาดไหน เพราะแต่ละคลิปอะมันถูกปนกันอยู่ว่าpullback เป็นแบบตรงเนี้ยแบบ TDI นะตรงคุณต้องโฟกัสตรงคุณต้องเข้าแท่งนี้ PA แต่ละไม้อะมันก็แบบ มันมีความแบบ เหมือนจะแค่ดู price action แต่ว่ามันไม่เหมือนกันอะบอกไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยคือมันเพียงพอสำหรับคนที่จะเรียนรู้ แต่ว่ามันต้องเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้กับเขาจริงๆอะค่ะ ถ้าเกิดคุณจดคุณ take note แล้วคุณแบบว่า filing ทุกอย่างแบบว่า เข้าด้วยกันน่ะ ถือว่ามันใช้ได้หมดนะคะ คือคุณอาจจะทำเป็น category มาเลยว่าอ่ะอันเนี้ยดูแบบ price action อันเนี้ยดู pullback อันนี้คือแยกมาแล้วจดนะโหยมันแบบ คุณจะแบบเก่งมากแค่วิดีโอนี่คือเพียงพอแน่นอนค่ะ ก็ ถามว่า ดุไหมอะเดี๋ยวก่อนบรรยากาศครั้งแรกเลยเนี่ยคือ มันจะ ตื่นตอนตีห้าตีสี่ตีสี่สี่สิบห้าเพราะว่า ต้องเลี้ยงขี้ตาก่อนแบบกลัวแบบมันอึนนะคะก็เลยแบบว่า เลี้ยงขี้ตาไว้แล้วก็ไม่ค่อยแบบมันตื่นเต้นนะคะแล้วก็ ตอน คลาสแรกอะจำได้ว่านอนเกือบตีสาม เราต้องตื่นตีห้าคือถามว่าตื่นเต้นไหมมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่กังวลเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนแบบเอ๊ะถ้าเกิดพี่พลถามจะตอบได้ไหมนะไอ้การบ้านที่ทำไปนี่คือแบบฉันจะจำได้ไหมว่ามานั้นนะฉันเข้าฉันคิดอะไรอยู่มันจะแบบมีความเป็นกังวล มากแล้วก็ ถามว่ากดดันจากเพื่อนๆไหมเนี่ยตอนนั้นอาจจะไม่ได้แบบไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนอะ มี resource ของตัวเองไม่เท่ากันเราโฟกัสของเราเป็นหลักว่าแบบ ได้ไหมนะจะโดนไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็บรรยากาศในห้องก็จะค่อนข้าง ครั้งแรกสิคิดว่าน่าจะเกร็งๆเหมือนกันนะ ความรู้สึกมันเราจะบอกว่าเออมันผ่อนคลายก็คงไม่ใช่เพราะว่า เหมือนเรายังยับยับดูเชิงกันอยู่ <laughs> ว่าแบบเออแบบจริงๆแล้วพี่พลจะเป็นทรงไหนนะจะเหมือนใน YouTube ไปนะพอดูเชิงดูกันไปพอช่วงหลังๆมันก็จะเริ่มแบบผ่อนคลายขึ้นคนจะกล้าถามหรือว่า กล้าที่จะแบบ หยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าแบบเป็นบรรยากาศในคลาสที่ดีอะค่ะ ดุไหมเหรอคะ ซีเป็นคนชอบไทยพี่พลนะคือ บางบางคอร์สอย่างเงี้ยอันนี้คือเราเองนะเขาก็จะคิดว่าน่าจะเป็นคุณครูแบบสายโลกสวยอะ แบบคือจะต้อง keep look โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความแบบเป็นวิทยากรจ๋าๆ อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ เขาเป็นก็แล้วแต่เขาแต่สำหรับซีอะรู้สึกว่าซีชอบแบบไทยแบบนี้ เพราะว่าบอกกันตรงๆคุยกันแบบตรงๆแบบเท่ๆเลยแบบเอ้ยอย่างนี้พอร์ตตายเล่นอย่างนี้ตายมันก็ เออมันก็จะรู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายอะมันแบบเออมันคือมัน real อะมันจริงอะเออแบบไม่ต้องมาแบบว่าเป็นแบบเออผมแบบอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะดูปลอมนิดนึง <laughs> คือโดยส่วนตัวคือเราจะไม่ชอบเพราะว่าเรามาเรียนอะเรามาหาความรู้แล้วก็ความเชื่อมั่นตรงนั้นอะ มันสำคัญจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดมัน keep look มันอาจจะดูเหมือน professional นะ แต่ว่า บางทีอะเด็กอาจจะเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่พลอะเหมือนจะดุนะ แต่มันเป็นตีอะตีให้แบบให้เก่งให้จำ และไอ้การจำอันเนี้ยมันเป็นจำเพื่อคุณได้เงินนะ ตีแรงๆเลยค่ะพี่พลอยากได้เงินเยอะๆเหมือนกัน <laughs> ก็เลยถามว่าดุไหมมันไม่ใช่เป็นการดุอะค่ะมันเป็นการที่แบบก็ เหมือนจริงๆอะพี่พลคือน่ารักนะคือพี่พลบังคับรวยอะค่ะพูดง่ายๆจริงมากๆเลยค่ะจริงที่สุด เพราะว่าอันเนี้ยคือประสบการณ์ตรงว่า ซีอะมี week หนึ่งที่ซีอะตรวจการบ้านแล้วพี่พลบอกว่าตั้ง stop loss ผิด จริงๆแล้วอะลึกๆอะมันอาจจะผิดก็ได้แหละหนึ่งกับสองอะซีอะไปขยับ stop loss อะซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องอะค่ะเพราะว่าถ้าเราอะเข้าได้ถูกอะมันจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ค่ะคือมันก็จะมาของมันเองแล้วก็อยู่ในแบบ timing ที่ถูกต้องมันจะไม่มาโดน stop loss คือแล้วมันก็จะไปถึง TP แต่มันจะเกินไปอันเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับเราแบบแบ่งไม้ละและการเข้าคมเข้าไม่คมอันเนี้ยค่ะ คือเชื่อ ว่าเรียนกับพี่พลน่ะได้แน่ๆเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มก็เป็นกันหมดแต่ว่าพี่ยังไม่เป็น <laughs> ยังช้าไปสักช็อตหนึ่งตลอดแต่ว่า มันก็ยังไม่ถือว่ามันยังไม่ตกรถอะค่ะแค่ว่าเราอะเป็นมีดที่ยังไม่คมอะค่ะแต่ว่าเรากลายเป็นตอนนี้เราเป็นมีดละแต่ก่อนเราเป็นแค่คัตเตอร์อันเล็กๆกระจิ้วกระจิ้วหนึ่งตอนนี้เราเริ่มเป็นมีดละแต่เรายังไม่ค่อยคมเดี๋ยวเรารับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะคมเหมือนเพื่อนๆนะคะ โอ้คนละเรื่องเลยค่ะคนละโลกคนละโลกเลยคือจาก best มาเนี่ย แล้วก็เริ่มมาทำ backtest ก่อนเนาะก่อนที่จะเป็น forward test backtest เนี่ยก็ยังงูงูปลาปลายังแบบ ก็ยังแอบคิดว่าเออเราอาจจะฟลุก เหมือนกันเพราะว่าเรา backtest อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามจะซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออมันจะใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเรามาทำ forward test จริงๆเนี่ยมันจะไม่มีการหลอกตัวเองใดๆละ เพราะว่ามันเป็นของจริงละเพราะว่าถ้าเกิด back test มันอาจจะมีแบบไปเหลือบใน trading view อะไรอย่างเงี้ยอ่ะกดสักแท่งหนึ่งอุ๊ยเขียวไหมนะแต่อันเนี้ยเราหลอกตัวเองไม่ได้เลยคือมันของจริงมันใช่มันคือสิ่งที่เราต้องเจอในวันข้างหน้าแล้วอะค่ะถ้าเราจะมาทางเนี้ย แล้วก็ พัฒนาการอะคือมันดีขึ้นมากเพราะ มันก็จะมีคำที่เป็น keyword สำคัญสำคัญอยู่แค่ไม่กี่อันนะคะว่าอาจต้องดูตรงนี้ต้องดูตรงนั้น แล้วถ้าเกิดว่าเราทำตามนั้นได้แล้วก็ ย้อนกลับมาที่สายตาเราอะค่ะถ้าเราเห็นอะเรามองมันออกอะมองเป็นเรื่องราวมองเป็น story อะค่ะแล้วก็มองจุดที่มัน มีนัยยะสำคัญ มันก็จะทำให้เราอะเข้าได้ดีขึ้นถูกต้องขึ้นไม่ผิดทางค่ะ ของพี่พลนี่คือ ไม่ต้องพูดเยอะอะค่ะคือ เลือกไม่ผิด จริงๆ เพราะของคนอื่นน่ะก็จะเป็นก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่สำหรับซีอ่ะมันเป็นจริตที่ตรงกันนะคะ ว่าอ่ะเราคุยซีคิดว่าซีมั่นใจว่าซีคุยแบบเนี้ยได้ไม่ต้องแบบพี่พลคะ ต้องเออมันก็จะแบบเราเป็นตัวของตัวเองได้แล้วเราก็คิดว่าพี่พลก็น่าจะแบบโอเคกับการที่เราเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าพี่พลก็อยากจะได้ information ที่มันแบบมันจริงใจเหมือนที่แบบอ่ะพี่พลก็จริงใจมาแล้วก็เออแล้วก็จริงใจกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าพี่พลก็คือเป็นครูจริงๆที่ ให้ความรู้ coaching คือไม่มีห่วงไม่มีกักแบบเอ้ยทำไมไม่เข้าอันนี้ล่ะคือ บางคนเขาอาจจะไม่ได้แบบมาบอกเราละเอียดขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบมันมีคุณค่ามากๆสำหรับพี่พลก็คือไม่ได้มีเมนไม่มีแบบ concern อะไรเลยคือ ตรงจุดแก้ปัญหาตรงจุดสอนตรงจุดทุกอย่าง ถ้ามีเพื่อนเพื่อนคนอื่นที่เปิดใจก่อนอันดับแรก เราก็จะรู้สึกว่าเออลองไปดู YouTube ไหมเหมือนที่ซีอ่ะคือไปดูก่อนที่จะมาเรียน ส่วนเรื่องเพจเนี่ยจะตอบไม่ได้เพราะว่าเผอิญตอนแรกเราก็ไม่ได้ไปดูเนาะแต่ว่า YouTube อ่ะมันเคลียร์หมดจริงๆมันเสริมเราได้มากๆจนเรารู้สึกเออมันน่ามาเรียนให้แบบเชิงลึกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ส่วนอีกเพิ่มเติมส่วนหนึ่งอ่ะถ้าซีอ่ะทำได้ดี ขึ้นกว่าเดิมแบบชัดๆอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะแบบแกเรียนที่ไหนหรอเดี๋ยวมาเองแน่นอนเดี๋ยวต้องรีบรวยก่อนค่ะพี่พลเดี๋ยวนักเรียนเพิ่มแน่นอนค่ะเพราะว่าจะมีแก๊งอีกหลายคน คือเรื่องของก๊อปไม่ก๊อปอะ คือ ถ้าทฤษฎีอะอาจจะก๊อปกันได้ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สมมติว่าถ้าเป็นเด็กใหม่เหมือนซีสองคนน่ะเหมือนกันนะคะ แล้วซีไปสอนต่ออะสองคนก็จะสอนได้ไม่เหมือนกันเหมือนกัน หรือคนสองคนที่เก่งมากๆสองคนน่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยความรู้ก็เหมือนกันหมดเลย pattern เดียวกันหมดเลยก็จะสอนได้ไม่เหมือนกัน ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับการสื่อสาร ความใส่ใจ แล้วก็เรื่องของ ใจอะค่ะมันต้องแบบใจใจอะเออซึ่งตรงเนี้ย มันไม่มีใครก๊อปปี้กันได้แน่นอนความรู้สึกซีนะคะ แล้วก็ เรื่องของ เรื่องของแบบ ความรู้สึกของเด็กที่เรียนนะคะการที่แบบไปดึงความรู้ออกมาถ้าเกิดว่าหัวอะคือแบบโค้ชอะค่ะมันแบบมันไม่ได้แข็งมากอะเด็กที่เรียนอะมันได้รับมาครบไม่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นน่ะความคิดเห็นที่ว่าคนจะเอาไปก๊อปอะไรคือตีคิดว่าแบบ โดยการคำว่าก๊อปอะมันก็ไม่น่ารักอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะทำให้เราอะไขว้เขวอะไรไหมอะอันเนี้ยคือ ซีคิดว่าเด็กที่เรียนอะจะรู้เองอะค่ะว่ามันใช่หรือไม่ใช่เพราะอย่างของแฟนซีที่แบบว่าเคยแบบไปเรียนสายคริปโตมาเนี่ยเขาก็เรียนมาเยอะอะเราก็จะรู้ว่าเอออันเนี้ยไม่ใช่ แม้ว่า เราอะอุตส่าห์ไปเลือก คอร์สที่แพงหน่อยเพราะว่าเราก็หวังว่าไอ้แพงหน่อยเนี่ยมันจะ value กว่าเดิมแต่สุดท้ายแล้วคือมันไม่ใช่ อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า ถ้าเพื่อนๆแบบเออไปเจอมาคือถ้าสามารถกระซิบบอกคนนั้นได้ว่าเออลองหาท่าแบบของตัวเองไหม <laughs> มันก็คงดีแต่ว่าในทางกลับกันนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องปล่อยเขา แต่ว่ามันแตกต่างแน่นอนนะคะเพราะว่า เขาไม่ใช่เจ้าของท่า <laughs> มันไม่ใช่คนที่แบบคิด เองจากประสบการณ์เองอะยังไงแบบสู้ไม่ได้แน่นอนค่ะ เปรียบวิดีโอเหมือนทอง ถ้า ไม่เอามาทำเป็น value อะเหมือนเอาทองไปฝังดินน่ะมันก็โลกนี้มันก็สูญเปล่าอะค่ะก็จะบอกรุ่นน้องว่าเออวิดีโอทุกวิดีโออะมันคือทองจริงๆ ถ้าคุณเอามาใช้ในทางที่มันแบบ ถูกต้องเอาทองแบบไปสร้าง value เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้แบบขุมทรัพย์ที่มากกว่าทองอะค่ะ ก็อยากให้แบบเออน้องๆรุ่นน้องแบบว่าเออแบบขยันเยอะๆขยันให้มากกว่าพี่ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ารวยแบบก่อนพี่ก็ช่วยดึงไปด้วย <laughs> ค่ะก็อยากจะบอกเนี่ยค่ะว่าดูวิดีโอเยอะๆตอนเรียนแล้วจะแบบ มันจะยิ่งเข้าใจเข้าไปอีกอะค่ะ